สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง วันนี้ก็สกู๊ปโกจิระกันนะครับ ที่ผ่านมาสองหลายคลิปก่อนเนี่ยผมพูดถึงดีไซน์ชุดยางใช่ไหมของตัว Godzilla โจราโกจิ ซึ่งเป็นดีไซน์แรกที่หนักร้อยกิโล ต่อมาก็เป็นเกียวคุสุโกจิ ชุดยาง Godzilla ที่ต่อมามันกลายเป็น Godzilla Horror Story Fan Made นะครับ คราวนี้เราพูดถึงตัวชุดยางสัตว์ประหลาดในหนังภาคเดียวกันนะครับ Godzilla Raids Again นั่นคือตัว Anguirus ตัวแรกซึ่งพอมาดูเบื้องหลังงานสร้างดีไซน์ตัว Anguirus แบบแรกก็พบว่ามันน่าสนใจดี โดยเฉพาะส่วนที่เป็นกระดองของมันนะครับ โดยก่อนจะพูดถึงในคลิปนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะนะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ช่องผมกำลังเข้าสู่เรียกว่ากำลังจะวิกฤตนะครับในแง่การเงินเนาะ ดังนั้นก็อยากฝากท่านผู้ชมเนี่ยคือกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับ ให้ เอ ไอ อัลกอริทึม YouTube ของมันทำงานแบบของมันเนาะ แต่ถ้าใครมีการ support เนี่ยก็สามารถ donate ได้ใน Super Thanks นะครับ หรือสมัครสมาชิกรายเดือน ห้าสิบ บาทต่อเดือน ถ้าจะชมคลิปใหม่ก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ตามกันมานะครับ อ่ะ ก็มาดูกันเลยกับโชได Anguirus Anguirus อย่างที่เราคนรู้กันว่ามันเป็นไคจูที่กลายพันธุ์มาจากแองกิโลซอรัสนะครับ ปรากฏตัวในหนังก็อดซิลล่าเรื่องที่สอง Rise Again หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า โดยพล็อตเรื่องคร่าวๆของมันนะครับ Anguirus นั้นก็เหมือนก็อดซิลล่านะครับ มันถูกปลูกขึ้นมาจากการทดลองนิวเคลียร์เช่นเดียวกับตัวก็อดซิลล่า โดยมันเนี่ยถูกพบเห็นครั้งแรกขณะต่อสู้ก็อดซิลล่าที่เกาะฮิวาโตะอันห่างไกล ทั้งสองสัตว์ประหลาดเนี่ยกระโดดลงไปในทะเลนะครับ แล้วก็โผล่ครั้งในโอซาก้าเพื่อต่อสู้ต่อ แต่ศึกครั้งนี้เนี่ยตัว Anguirus ก็พ่ายแพ้นะครับ โดนก็อดซิลล่างาบคอจนตายไป แถมโดนตึงเบลดเผาศพไปอีก นับว่า Anguirus เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ตัวแรกของตัวก็อดซิลล่านะครับ แล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกที่ก็อดซิลล่าน็อกเอาท์มันได้ชนะมันได้ แม้ว่า Anguirus เนี่ยจะพ่ายแพ้ต่อก็อดซิลล่า แต่เวลาต่อมาเนี่ยก็มี Anguirus ตัวใหม่โผล่มา แต่คราวนี้คือไม่ใช่ศัตรูแล้วกลายเป็นพันธมิตรนะครับ แต่คราวนี้ขอพูดถึงตัวแรกก่อนโดยเฉพาะด้านดีไซน์ของมัน หัวของตัว Anguirus ดั้งเดิมเนี่ยถูกสร้างแบบจำลองโดยเทโซโทชิมิสึ ในขณะที่ร่างกายส่วนลำตัวเนี่ยถูกสร้างแบบจำลองโดยพี่น้องยากินะครับ คันจูและยาสุเอะ ซึ่งก่อนจะมีชุดยางเนี่ยมันก็ต้องมีแบบจำลองพื้นฐานก่อนใช่ไหมเป็นเหมือนโครงอ่ะเอาไว้ทำชุดนะครับ ซึ่งแบบจำลองที่ทำโดยดินเหนียว ซึ่งมีขนาด หกสิบจุดหก เซนติเมตร โดยดีไซน์ตัว Anguirus ดินเหนียวเนี่ยก็กลายเป็นตัวอ้างอิงในการทำชุด แล้วก็เป็นตัวที่โผล่ในโปสเตอร์ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าโปสเตอร์ก็อดซิลล่า Raids Again บางส่วนเนี่ยดีไซน์มันไม่เหมือนชุดยางนะครับ เขาดีไซน์ตัวดินเหนียวนี่แหละมาใช้ในโปสเตอร์ โดยตัวแรกใน Anguirus เนี่ยเขาตีความว่าตัวมันเนี่ยกระดองเนี่ยมันแยกออกมาเป็นสองชิ้นได้ กระดองมันเปิดออกมาได้นะครับ โดยตัวกระดองเนี่ยมันสามารถแหวกเปิดออกมาตั้งได้นะครับ สงสัยเป็นป้องกันศัตรูจากด้านหลังอะมั้ง ซึ่งชุดยางแบบแรกเนี่ยก็สร้างแบบนี้เลย แต่ปัญหาคือด้วยความที่กระดองมันเปิดแยกได้ พอเวลาถ่ายทำจริงเนี่ยกระดองมันหลุดออกมาเองตลอดเลยนะครับ โดยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนดีไซน์นะครับ ไม่ต้องมีแล้วไอ้กระดองเปิดปิดได้เนี่ยเขาก็เอากระดองเนี่ยฝังไปกับชุดยางไปเลยนะครับ แต่แล้วก็ตามไอตัวกระดองประกอบเนี่ย เขาก็ยังพอใช้มันในโปสเตอร์โปรโมทที่บอกไปข้างต้นนะครับ โดยแค่กระดองตัว Anguirus เนี่ยมีน้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลกรัม และนึกภาพนักแสดงจะต้องสวมดิ และเขาต้องสวมและเดินสี่ขาไปด้วยนะครับ โดยผู้สวมชุดยางคือตัวคาซึมิเทสึกะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยสวมชุดก็อดซิลล่าบางฉากในหนังก็อดซิลล่าภาคแรกด้วยนะครับ แต่ภาคเนี่ยอ่ะเขาสวมชุดเป็นไคจูตัวอื่นเต็มตัวแล้วทำให้ตัวเทสึกะนักแสดงเนี่ย ก็ต้องเจอความยากลำบากนะครับในขณะยืนแล้วก็ต้องเดินสี่ขาด้วย และส่วนหัวก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าส่วนหัวมันเนี่ย ใช้วัสดุต่างจากตัวก็อดซิลล่า เพราะแทนที่จะใช้ตัวแม่พิมพ์จากปูนปลาสเตอร์หล่อเป็นหัว หัว Anguirus เนี่ย เขาสร้างโครงแบบคล้ายๆโครงกระดูกเลยนะครับ และสวมด้วยหนังอีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เพิ่มน้ำหนักให้ตัวนักแสดงไปด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนก็อดซิลล่าพวกฉาก close up ใกล้ๆหน้าเนี่ยเวลามีการขยับปากเนี่ย ก็มีการใช้หุ่นมือขนาดเล็กนะครับซึ่งเราก็เห็นชัดเจนว่ามันคือหุ่นมือเพราะว่ามันทำมาไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือโซนหนามบริเวณกระดองของมันนะครับแน่นอนแหละก็คงไม่ใช่วัสดุแข็งๆมันทำให้เกิดอันตรายนะครับดังนั้นตัวหนามเนี่ยเขาก็ใช้กระดาษเนี่ยนำมาพันเป็นรูปกรวยเลยนะครับแล้วก็ไปติดบนกระดองแล้วก็ทาสียางไปนะครับทำให้ตัวหนามมันเนี่ยค่อนข้างนุ่มและพอนุ่มมันเกิดอะไรขึ้น มันเสียหายทุกครั้งเวลาถ่ายทำนะครับ และส่วนหนามเนี่ยก็เป็นส่วนที่มีการซ่อมแซมยากที่สุดด้วยนะครับซึ่งคนที่สร้างแบบจำลองส่วนหลังเนี่ย ตัวไอโซไคมาอิเนี่ยเขาก็บ่นเลยว่าโอ้โหไอส่วนหลังเนี่ยบริเวณหนามเนี่ยมันซ่อมแซมยากมากๆนะครับ แถมเป็นส่วนที่พังง่ายด้วย สีตัว Anguirus ดั้งเดิมนั้นไม่ชัดเจนมากนะครับเนื่องจากเป็นหนังขาวดำเนาะ แถมก็มีรูปถ่ายที่เป็นรูปสีหลุดออกมาเลย แต่แล้วก็ตามผู้สร้างโมเดลอย่างมาโซยากิเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆชุดดั้งเดิมเนี่ยมันเคยเป็นสีเขียวมรกตอ่อนนะครับ Anguirus สีเขียวเหรอ นึกภาพไม่ออกกันนะ Anguirus สีเขียวเนี่ย ปกติสี Anguirus ออกแนวโทนสีเทาไม่ก็สีน้ำตาลนะเนาะ และถึงแม้อะและด้วยความที่เนี่ยแม้คนสวมชุดยางแต่ Anguirus เนี่ยเขาตีความโจทย์ให้มันเนี่ยเป็นสัตว์เดินสี่ขาเราก็ชัดเจนว่าไอ้ขาหลังเนี่ยมันก็คือคนคานเข่านะครับ และการคานเข่าเนี่ยมันก็ลำบากสำหรับนักแสดงมากถ้าเกิดเขาสวมชุดยางที่ขาด้วยดังนั้นเนี่ยหลายฉากเนี่ย เท้าของตัวนักแสดงเนี่ยก็เป็นเท้าเปล่าเลยนะครับเวลาถ่ายทำเนี่ยก็พยายามถ่ายหลบบริเวณส่วนเท้าให้มากที่สุดหรือไม่ก็เอาตึกจำลองเนี่ยเอามาหลบเป็นโฟกราวนะครับเพื่อไม่เห็นส่วนขาของตัวนักแสดง ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวสั้นๆของตัวชุดยาง Anguirus นะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นคิงโกจิจากคิงคองปะทะก็อดซิลล่าหนึ่งในดีไซน์ก็อดซิลล่าที่ผมชอบที่สุดนะครับก็ฝากติดตามกันได้นะครับ ถ้าใครชอบดูกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะที่บอกไปข้างต้นนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ